ว้าว นี่ครับ นี่คือการเปลี่ยนยศ rank สองนะครับผม อันนี้คือการเปลี่ยนยศ rank สองสมบูรณ์แล้วนะครับผม กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับผมไม่ได้มายิงนะ ไม่ได้มายิงซิงเกิลไม่ได้มายิงทีมนะครับ ก็จะมาอัปเดต rank ใหม่นะครับสำหรับเกม SF ของเรานั่นเองนะครับ SF ตอนนี้นะครับมีการอัปเดตยศที่มากกว่า ห้า ดาวเหลืองเข้ามาแล้วนะครับยศที่มากกว่า ห้า ดาวเหลืองนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับผมมีอัปเดตอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ การอัปเดตของ SF นะครับ ระบบ rank ใหม่ก้าวสู่ระดับยศขั้นสูงสุด Price of Honor แบบใหม่นะครับผม อย่างที่เข้าใจกันว่าตอนนี้ครับระบบ SF เนี่ยมียศ หนึ่ง ดาวใช่ไหมหนึ่งขีดเหลืองถึง ห้า ดาวเหลืองนะครับ อันนี้คือ rank หนึ่ง สาม ดาวเราก็จะได้สไนเงินใช่ไหมครับ ห้า ดาวเราก็จะได้เดทครับหนึ่งดาวเราก็ได้ เอ็ม สี่ เงิน แต่อันนี้เป็น rank ระบบ rank สองนะครับผมขั้นตอนการทำ rank สองทำยังไงมาอ่านกันครับผมนะอัปเดตวันที่ เก้า คือวันนี้นี่เองนะครับอัปเดตระบบ rank สองระดับเลเวลใหม่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ พร้อมไอเทมประจำยศใหม่นะครับรายละเอียดการใช้งานระบบ rank สองนะครับผมผู้เล่นต้องอยู่ในระดับเลเวล เจ็ดสิบสี่ จึงมีสิทธิ์กดยืนยันเพื่อเข้าสู่ระบบ rank สองระดับ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยสามสิบล้านแปดแสนกว่านะครับช่วงเวลาพิเศษเท่านั้นก่อนอัปเดต patch เดือนมิถุนายนนะครับหลังจากอัปเดต patch เดือนมิถุนายนแล้วนะครับ อี เอ็กซ์ พี ในการเปลี่ยน rank เนี่ยก็จะใช้เป็น สามร้อย ล้านนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือรูปให้ดูนะครับว่ากดยังไงนะเมื่อผู้เล่นได้รับเลเวล เจ็ดสิบสี่ แล้วบนแท็บสถานะ ไอ ดี card ของผู้เล่นจะมีปุ่มยืนยันเพื่อการใช้งานระบบ rank สองใหม่ปรากฏขึ้น ก็หมายความว่าถ้าเรายศ ห้า ดาวเหลืองแล้วตอนนี้นะครับมันก็จะมีปุ่ม reborn ขึ้นนั่นเองนะครับผมเข้าใจไม่ยากนะนะครับการกดปุ่ม reborn นะครับเมื่อกดปุ่ม reborn แล้วระบบจะแสดงหน้าต่างให้ผู้เล่นยืนยันอีกครั้งให้พิมพ์ว่า agree จากนั้นโอเคผู้เล่นจะเข้าระบบสู่ rank สองใหม่ทันทีนะครับผมนี่ครับเลือกยศเวลาอัพก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมยินดีด้วยคุณได้รับคุณได้รับเลื่อนระดับ rank สองสำเร็จแล้วนะครับผมประมาณนี้นะเมื่อเข้าสู่ระบบ rank สองใหม่ไม่สามารถกลับไปใช้ยศเดิมได้ก็คือถ้าเราเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถกลับไปเป็น ห้า ดาวเหลืองได้แล้วนะครับผมเมื่อเข้าสู่ rank สองแล้วเริ่มต้น อี พี ตันที่ เจ็ดสิบห้า ระดับ อี พี ของผู้เล่นทุกคนจะเริ่มที่หนึ่ง อี พี นะครับไม่สามารถใช้งานไอเทมเพิ่ม อี พี แบบปัจจุบันได้ก็คือไม่สามารถใส่ keyword รับ อี พี ได้นั่นเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะมีไอเทมประจำระบบ rank สองนะครับไม่ว่าจะเป็นตรา emblem นะครับก็ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับผม emblem มี emblem ประจำยศนะครับยศบ้างยศสามเพชรยศหนึ่งดาวสีเงินนะครับแล้วก็หนึ่งดาวสีทองห้าดาวสีทองแล้วก็ยศยศใหม่อันนี้นะครับเป็นมงกุฎนะครับผมแล้วก็ยศสูงสุดนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับทีมงานนำภาพตัวอย่างมาบางส่วนเท่านั้นนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีของประจำยศนั่นเองนะครับผม rank ใหม่จะมีของประจำยศเยอะมากนะครับผมไม่เหมือนกับ rank เก่าที่มีหนึ่งดาวสามดาวแล้วก็ห้าดาวที่ได้ เอ็ม สี่ เงินตำแหน่งเงินพวกนั้นนะแล้วก็แต่ rank สองเนี่ยจะได้เผลอๆห้าเวลต่อหนึ่งอันนะครับอย่างอันแรกเลยจะได้เป็นระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับตามนี้นะ เอ็ม หกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ไล่มาไล่มาเป็น flashbang เป็น smoke อันนี้คือสีเงินนะครับสีเงินเลยตามรูปเลยนะครับนี่ปืนพกนะครับผมปืนพก เอ็ม เก้าสี่ห้า ซี เวล หนึ่งร้อยห้านะครับผม เอ เค นะครับเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับ เอ็ก เอ็ม แปด ร้อยสิบห้า อันนี้ครับเห็นไหมสังเกตไหมครับว่าของจะได้อ่าละอ่าของจะได้ทีละห้าเวลนะครับห้าเวลห้าเวลไปเรื่อยๆนะคิสโซวี Gen สองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เค Gen สอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คาตาน่าสีเงินนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ จี สาม เอ สาม หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ เอช หนึ่งร้อยสี่สิบปืนคู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ จี สามหก ซี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อูซี่ Gen สอง หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาเลตมีบาเลตด้วยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ บาเลตสีเงินโคตรสวยแล้วก็พั่วเงินครับผมพั่วเงินหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเดฟพาราโดเงินนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอันสุดท้ายเป็น เอ็ม สี่ Honor ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแล้วก็เป็น เอฟ เอ็น เงินครับ เอฟ เอ็น เงินนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ หมายเหตุไอเทมรางวัล Honor ตั้งแต่หนึ่งสามห้า หนึ่งเจ็ดสี่ถึงหนึ่งเจ็ดสี่เราอัปเดตครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือยศนะครับผมยศที่เราจะมากกว่าห้าดาวเหลืองแต่เขาจะแค่เปลี่ยนรูปเป็นเหมือนเริ่มใหม่ครับผมพอเรารีเป็นห้าดาวเหลืองเนี่ยเราก็เหมือนเริ่มใหม่เป็นขีดดำนะครับแต่เลเวลจะเป็นเลเวลเจ็ดสิบหกนั่นเองก็คือเลเวลขั้นเนี่ยจะมากกว่าห้าดาวเหลืองไปแล้วห้าดาวเหลืองสูงสุดแค่เจ็ดสิบสี่นะครับ พอมาเป็นเจ็ดสิบห้าเนี่ยจะเป็นจุดนี้นะครับผม ไล่มาไล่มาหนึ่งบ้างนะครับสองบ้างสามบ้างสี่บ้างเอ่อสามบ้างแล้วก็หนึ่งเพชรนะครับสองเพชรสามเพชรแล้วก็มาเป็นหนึ่งดาวสีเงินนะครับหนึ่งดาวเงินเนี่ยมันก็จะมีเลเวลบอกอยู่ว่าเลเวลเท่าไหร่แล้วหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับสองดาวเงินแล้วก็มาเป็นสามดาวเงินหนึ่งดาวทองสองดาวทองสามดาวทองนะครับจนเป็นสี่ดาวทองแล้วก็ห้าดาวทอง นะแล้วก็ยศใหม่นะครับ ยศใหม่มันจะมีดาวข้างบนเนี่ยมันนี่คือหนึ่งดาวเขียวนะครับผมไล่มาจนถึงห้าดาวเลยนะครับยศเยอะมากๆยศบอกเลยว่าเยอะมากๆแล้วการใช้ อี เอ็กซ์ พี ของยศใหม่เยอะมากนะครับเนี่ยสี่ร้อยกว่าล้านนะครับผม นะอัพทียี่สิบล้านนะครับเปลี่ยนยศใช้สี่ร้อยกว่าล้าน นะ ยศตันสุดใช้เจ็ดร้อยล้านนะครับโคตรเยอะเยอะจริงๆนะครับผมโอเคอันนี้ก็ตามนี้นะครับสำหรับยศใหม่นะครับยศใหม่แล้วก็ปืนประจำยศของยศใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปกดในเกมกันว่าในเกมเวลาเปลี่ยนแล้วจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไปเลยครับผมโอเคครับผมตัดมาในเกมนะครับว่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่าการเปลี่ยน rank เป็น rank สองคือยศใหม่เนี่ยยศที่มากกว่าห้าดาวเหลืองเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเมื่อกี้เราไปอ่านแล้วนะครับว่ากดยังไงนะครับให้กดเข้าที่โปรไฟล์ของตัวเองนะครับแล้วมันจะมีคำว่า Reborn Possible อยู่นะครับเราก็กดไปเลยครับผมแล้วเราก็พิมพ์คำว่า agree ในช่องนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมพิมพ์เลยครับ อ่านี่ครับปุ่มโอเคก็จะพุ่งขึ้นมานะครับผมปุ่มโอเคก็จะเปิดขึ้นมาเราก็กดโอเคไปเลยครับผมกดไป ว้าวนี่ครับนี่คือการเปลี่ยนยศ rank สองนะครับผมอันนี้คือการเปลี่ยนยศ rank สองสมบูรณ์แล้วนะครับผมอ่าพอเราเปลี่ยนสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็กดโค้ดไปเลยครับผม กดโค้ดไปแล้วมันก็จะอัพเวลให้เรานะครับจากห้าดาวเหลืองขึ้นมาเป็นหนึ่งจุดสีดำนั่นเองแล้วเราก็ได้สเปรย์ถาวรมาด้วยนะครับผมเป็นสเปรย์ถาวรนะอันนี้นะครับถาวรเลยนะครับ นี่ครับเป็นจุดหนึ่งขีดดำนี่คือยศใหม่แล้วนะครับยศใหม่แล้วนะครับมันก็จะมีแสงวาบๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแบบเป็นยศทื่อๆกับกากๆนะครับอันนี้คือยศใหม่แล้วและ อี พี ของเรานะครับก็จะเริ่มคืนหนึ่งนะครับเริ่มคืนหนึ่งเลยนะครับส่วนตารางยศที่อัพเนี่ยเราก็ดูได้จากตรงนี้นะครับเพราะว่าการอัปเดตครั้งนี้นะครับเขาก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของช่อง อี พี ขึ้นมาแล้วนะครับเวลาเราเท่าไหร่เราก็มาดูที่ช่องว่าเราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออัพยศนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ขาดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะอัพยศอันนี้คือระบบ rank สองนะครับผมคนที่จะเป็น rank สองได้ต้องเป็นห้าดาวเหลืองของ rank หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ต้องมี อี พี สองร้อยสามสิบ ล้านเท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถเปลี่ยนมาเป็น rank สองได้นะครับผมของรางวัลก็จะมีเยอะครับผมมี emblem นะครับผมมี emblem อันนี้นะครับผมอันใหม่นั่นเองนะครับผมของสองดาวนะนี่นะครับ นี่นะครับผมอย่างสวยเลยนะครับผมพอเรายศเยอะขึ้นมันก็จะมี emblem ให้เรานะครับผมเป็นหนึ่งบ้างบ้างสองบ้างก็ว่างไปนะครับแล้วแต่นะครับมาครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น rank ใหม่นะครับอันนี้ผมเล่นมาแล้วนะครับ เป็นหนึ่งบ้างสีแดงแล้วนะครับผมตั้งแต่เมื่อคืนนะตั้งแต่ re-rank มาก็เล่น rank นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่นเพชรบันให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ rank ใหม่นะสวยมากนะครับในเกมนะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการอัพ rank ระบบ rank สองนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เราก็สามารถรีบได้เลยนะครับ คนที่ยังไม่ถึง สองร้อยสามสิบ ล้าน ห้า ดาวเหลืองนะครับ ให้รีบได้เลยครับผม เพราะว่า rank หนึ่งเนี่ยตอนนี้เขากำลังแจก อี เอ็กซ์ พี อยู่นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะหยุดแจกตอนไหนเหมือนกัน ก็ใครที่เล่นอยู่ประจำก็รีบรีบเปลี่ยนนะครับ ถ้า patch เดือนมิถุนามาแล้วเนี่ย ก็จะใช้ อี พี ทั้งหมด สามร้อย ล้าน ซึ่งมันจะเยอะมากนะนะครับผม ก็ไม่ไม่ไม่แนะนำนะครับ ให้แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าห้าดาวเหลืองแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อยู่ติดตามกันนะ อย่าลืมนะครับผม ผมจะไลฟ์สตรีมสดอยู่ใน Facebook นะครับ ก็สามารถมาชมกันได้ใน Facebook นะครับผม ตามที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ